มื้อนี้ก็หาแนวมาเฮ็ดครับ ทดสอบว่าเตาถังเดียว แต่ว่าจุดเทื่อเดียวได้2ถังเชื่อมกันนี่ มันสิโอเคบ่ ก็เฮ็ดครับ มีเวลา เพราะภารกิจช่วงนี้หลายแฮงครับ เฮาแต่มีเวลาได้มาเบิ่งดูแลถ่าน นี่ครับ นี่เตาตัวนี้เป็นเตาเก่า ตัวนี้เฮ็ดขึ้นมาใหม่แล้วก็เชื่อมตัวนี้ จ่งปล่องอากาศไว้คือเก่าครับ แต่ว่าจุดหม่องเดียว มันสิเป็นจั่งใด ออกมาจั่งใด เพราะว่านั่งใช้ความคิดใช้ไอเดียอยู่ ก็เลยเอามาทดสอบทดลอง มาบอกพี่น้องซะก่อน ถ้ามันได้ผลจั่งใด เดี๋ยวมันติดหรือมันอันนี้จั่งใด ถ้าได้ผลดีก็สิเอามาเผยแพร่ต่อไปครับ เพราะว่าถังคู่นี่คือมันแพ้ไส้ ถ้าเป็นไส้เหล็กก็สิเผาบ่ได้หลายรอบแล้ว ประมาณบ่น่าจะเกิน 20 รอบก็คือไส้พังอะนะครับ ถ้าเป็นสเตนเลสโอเค ยาวนาน แต่ว่าถ้าเป็นไส้เหล็กธรรมดานี่ ตัวนี้ใช้ได้โดนกว่า คุ้มกว่าจั่งซี้นะครับ ตามที่ทดสอบทดลองมา สิได้ทดสอบทดลองแล้วก็สิเผยแพร่พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งกันนะครับ